สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ครับ วันนี้เป็นวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ ถึงเดือน หก แล้วนะครับ ครึ่งปีแล้วทำ New Year Resolution กันหรือยังครับ อย่างแรกเลยนะครับ New Year Resolution ที่ทุกปีเนี่ยที่ผมตั้งไว้ทุกปีเลยจริงๆเนี่ยคือ หนึ่ง คือลดความอ้วนครับ ซึ่งผมไม่เคยลดได้สักปีแล้วน้ำหนักก็ทะยานขึ้นนะครับ ทะยานขึ้น ทะยานขึ้นเรื่อยๆ ก็ของมันอร่อยทำไงเราสำหรับอย่างที่สองนะครับ New Year Resolution ของผมที่ได้ตั้งเอาไว้ก็คือซื้อเกมให้น้อยลงนะครับ แม่งซื้อตลอดเลยจริงๆเหมือนกัน เจอ Kickstarter เนี่ยน่าสนใจก็กดตลอดเลย ก็ถือว่าน้อยลงมากกว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างช่วงปีก่อนเนี่ย มีเซลล์ฤดูใบไม้ผลิเนาะสำหรับ Steam ก็แม่งซื้อตลอดเลย ซื้อ ทุกวันเลยจริงๆ ซื้อแบบ โคตรๆอะรอดูช่วง Winter Sale อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมจะซื้อน้อยลงหรือเปล่า ก็ถือว่าประหยัดเงินไปมากกว่าปีที่แล้วนะครับ เทียบในช่วงเวลาเดียวกัน แล้วก็ดีนะครับที่ปีนี้ไม่มีเอ่อ Spring Sale หรือมีแล้วผมไม่รู้อ่ะ ก็ลดรายจ่ายไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จละมั้งในระดับหนึ่งเดี๋ยวรอดูกันต่อต่อไปอีกครึ่งปีแล้วกันนะครับสำหรับไตรมาสที่สามและที่สี่ สำหรับ New Year Resolution อันสุดท้ายนะครับที่ผมตั้งเอาไว้เมื่อตอนต้นปีเนี่ยก็คือไปจังหวัดใหม่ๆในประเทศไทยนะครับไปในจังหวัดที่ผมเองยังไม่เคยไปไปโบนันซ่าครับซึ่งไม่เคยไป แล้วก็ได้ไปเห็นอัลปาก้าเนาะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ถือว่าก็โอเคแหละยอมรับได้นะครับสำหรับ ครึ่งปีแรกที่ผ่านมากับ New Year Resolution ไปในสถานที่ใหม่ๆแล้วก็เจออะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับก็ครึ่งปีหลังก็ คิดจะไปที่ อื่นๆอีกเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะไปไหนดีอยากจะไป ทะเลดูบ้างนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่เคยไปภาคใต้เลยสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน คือใต้สุดของผมมันคือประจวบนั่นแหละสำหรับ New Year Resolution ของผมนะครับก็มีอยู่ด้วยกันสามอย่างด้วยกันก็ถือว่าโอเคแล้วมั้งกับอีกสองอย่างสำหรับเป้าหมายของผมนะครับสามข้อเนี่ยที่ดูเหมือนว่าจะสำเร็จไปแล้วสองข้อแล้วเหลืออีกข้อนึงที่พยายามลดเท่าไหร่ก็ลดไม่ได้สักทีนะครับ ก็ผมเองยังไม่พอใจนะผมยัง ต้องไปเที่ยวที่ใหม่ๆมากกว่านี้อีกนะครับอาจจะต้องไปค้างคืนอ่ะอยากค้างคืนจริงๆกับที่ที่ใหม่ยังไงก็ได้นะครับอยากค้างคืนจริงๆให้ตายเถอะไม่ว่าจะเป็น ทะเลหรือภูเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้เป็นจังหวัดอื่นที่ที่ ใหม่ๆนะฮะที่ยังไม่เคยไปที่ที่ไม่เคยสัมผัสแล้วก็ ส่วนการซื้อเกมให้น้อยลงนะครับก็หวังว่าช่วง เอ่อ Winter Sale นะครับทาง Steam เขาจะใจดีกับผมไม่เอาเกมลดราคาอะไรมาล่อกันอีกนะครับเพราะอย่างเมื่อตอน Humble Bundle ลดราคาที่ผ่านมาผมเองก็ไม่ได้ซื้อแล้วนะเพราะว่าผมมีหมดแล้ว <laughs> หวังว่าทุกๆท่านนะครับจะทำ New Year Resolution กันได้สำเร็จภายในปีนี้นะครับแล้วพบกันใหม่กับผมนะครับในวันพฤหัสหน้าวันเสาร์กับเกมแล้วก็วันอาทิตย์กับเม่นแล้วก็วันอังคารกับมะนาวนะครับกับ Rock พี พี หนึ่งสองห้า สวัสดีครับ สามข้อนะครับ